สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูต้น ตะคึก หรือว่าบางท้องถิ่นจะเรียกว่าต้นสึก หรือว่าต้นท่อน หรือว่าต้นพฤกษ์ ต้นตะคึกนี่จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ มีเนื้อไม้สวยครับเป็นไม้มีแก่นแต่ว่าเสียที่ว่า ตอกตะปูเข้าไปแล้วแตก ต้องใช้สว่านนำ ยอดอ่อนของเขากินได้นะครับ คือต้นนี้ยังเป็นต้นรุ่นๆอยู่ครับ ตะคึกจะเป็นไม้ขนาดใหญ่มาก โอบกว่า2 คนโอบก็มีครับ ต้นสูงริบลิ่ว คล้ายๆยางนาครับความสูง ทางอีสานเรียกว่าต้นอีทอน แถบภาคกลางตอนบนก็จะเรียกว่าต้นสึก ทางภาคกลางตอนล่างนี่ก็จะเรียกกันว่าตะคึก แต่ภาษาราชการเขาเรียกต้นพฤกษ์ นี่เป็นลักษณะของใบครับ ใบที่ว่าเป็นเบี้ยเล็กๆครับนี่มัน เกิดจาก เม็ดที่ แพร่พันธุ์อยู่บริเวณโคนต้นครับ เป็นต้นอ่อน หรือว่าต้นกล้าหรือว่าเบี้ยก็ได้ครับ เขาว่ายอดอ่อนเอาไป ลวก กินกับน้ำพริกว่ารสชาติจะมันแต่ว่าบางคนก็เอาไปแกงได้นะครับ ครับก็นำมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่า เอาให้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นตะคึก หรือว่าต้นสึก หรือว่าต้นอีทอล หรือว่าต้นพฤกษ์ แก่นไม้เขาจะลักษณะคล้ายๆน้ำตาล อมดำ มีลายสวย แล้วเป็นกระพี้ก็จะไม่ค่อยดีครับ กระพี้นี่ปลวกจะชอบ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ